กลายเป็นประเด็นร้อนแรงเลยค่ะพี่น้องค่ะเป็นกระแส Talk of the Town เลยนะคะสำหรับการลงฟ้าผ่าของเหล่าพระเอกนางเอกนะคะของสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะ ตอนนี้ค่ะพี่น้องค่ะอัปเดตเป็น หก ศิลปินค่ะ ที่ไม่ได้ไปต่อกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงพี่น้องค่ะ เอฟ ซี แฟนคลับนะคะ ฟังแล้วก็ใจหายนะคะว่า เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้นกับเหล่าพระเอกนางเอกของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะทำไมถึงได้ถูกปลดฟ้าผ่ากันขนาดนี้ค่ะ ศิลปินมีทั้งหมด หก ท่านค่ะพี่น้องคะเข้าไปเบิ่งกันค่ะว่ามีผู้ใดแน่ค่ะพี่น้องคะสำหรับคนแรกนะคะที่โบกมือลาสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะ นั่นก็คือน้องปลายเพชรบ้านแพงค่ะ ได้โพสต์ผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวนะคะ แล้วก็ได้ลงแคปชั่นบอกว่า ไว้เจอกันใหม่นะ ถ้ามีโอกาสขอบคุณพ่อโจและแม่นุชที่ให้โอกาสเด็กน้อยคนนี้ได้มาทำตามหน้าที่ที่อยากทำ ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ทุกคนที่คอยเป็นกำลังใจให้เด็กคนนี้ค่ะ จังใดก็ฝากติดตามหลานในเด้อจ้า หนูก็ใจหายคือกันจ้าขลามีโอกาสสิกลับมาใหม่จ้า ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะคะ ที่อยู่กับหนูมาตลอด แล้วเจอกันใหม่ รักและคิดถึง บ่ได้ไปต่อเด้อจ้า โอ้โห เป็นข้อความสั้นๆนะคะ จาก เฟซบุ๊ก น้องปลายเพชรบ้านแพงค่ะนะตอนนี้ก็คือสิ้นสุดแล้วนะคะ กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็เป็นคนแรก ส่วนคนที่สองค่ะ นั่นก็คือ พระเอกระน้อยกาฬสินธุ์ลำเพลินค่ะ โอ้โห ช็อกเลยพี่น้องคะ พระเอกละน้อยก็ถือได้ว่าแบบว่า พอทราบรายชื่อเราก็เลยตกใจค่ะพี่น้องคะ มาเบิ่งทางด้านโพสต์จากพระเอกละน้อยค่ะ เพิ่นบอกว่า ปีที่จะถึงเราไม่ได้เดินสายกับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงต่อแบบถาวร ด้วยเหตุผลใดนั้น บอสโจแจ้งว่าไม่ทราบ เป็นมติของทีมบริหารใหม่ ที่บอสโจโพสต์ก่อนหน้านั้น แล้วเรื่องน้ำเมาแทบไม่ได้แตะ ขอบคุณระยะเวลาการทำงาน เก้า ปีของบ้านสาวน้อย ใครจะคิดแบบไหนพูดแบบไหนพูดไปเลย เราจะรู้ดีในตัวเรา คนที่รักเราจะรู้ดีในตัวเรา แต่เราเชื่อว่า เอฟ ซี หลายคน เห็นในศักยภาพการทำงาน ความใส่ใจของเรา แม้กระทั่งบอสเองก็ชมการทำงาน เราดีใจที่ครั้งหนึ่งเคยได้ร่วมงานกับทุกคนที่รักเรา ให้มันจบวันนี้จะไม่พูดถึงอีก ส่วนทัวร์คนจะสาบ ขอให้พูดมาแบบไหนแล้วได้คืนแบบนั้น มนุษย์ที่มีความเป็นมนุษย์จะไม่พูดสะใจพูดให้คนอื่นเสียหาย ขอบคุณอย่างสุดหัวใจแม่สุภาพ ขอบคุณนะพี่ที่ครั้งหนึ่งเคยดีใจที่น้องกลับมา อุ่นใจดีใจที่น้องกลับมา ขอบคุณที่ได้ร่วมงานกัน เก้า ปีครับ อันนี้เป็นโพสต์จากนะคะพระเอกระน้อยกาฬสินธุ์ค่ะ และเพื่อนก็ได้คอมเมนต์ต่อนะคะ บอกว่า ไม่เป็นไรครับ ขอบคุณทุกคนครับที่เข้าใจให้กำลังใจ อย่าตำหนิพี่โจนะครับ ไม่เกี่ยวกับพี่โจ ระน้อยคงไม่เข้าเงื่อนไขโชว์ปีหน้าของทีมผู้บริหารชุดใหม่ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้บ้านสาวน้อยครับ ทุกคนด้วยนะครับ ระน้อยก็จะอยู่ในใจ เอฟ ซี สาวน้อยตลอดไปนะคะ แล้วพระเอกละน้อยเพิ่นก็ได้โพสต์ต่ออีกนะคะ เพิ่นได้คอมเมนต์ต่อบอกว่า แล้วขอแก้ตัวนะครับ หลายช่องลงข่าวหรือหลายคนเข้าใจ เหมารวมว่าการคนที่ลงเนี่ยเป็นเพราะว่าดื่มแอลกอฮอล์ ฤดูกาลนี้ผมแทบจะไม่ได้แตะแอลกอฮอล์เพราะขับรถเอง เรื่องลางานถ้าพ่อไม่ตายไม่ได้ทำบุญ ก็แทบจะไม่ได้ลางาน ฉะนั้นเลิกพูดเรื่องเล่าให้เข้าใจตามนี้ครับ ให้มันจบที่โพสต์นี้แล้วเราไปเริ่มใหม่เดินทางต่อ นี่พี่น้องคะสำหรับเพลงละน้อย ขอให้ยังติดตามกันนะครับ เอฟ ซี สาวน้อยอันเป็นที่รัก ขอให้รักสาวน้อยแบบนี้ไปตลอด แล้วก็แวะให้กำลังใจระน้อยแบบนี้นะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงคือองค์กรที่มอบความสุขให้ เอฟ ซี มอบชีวิตให้กับศิลปิน และครอบครัวตลอดจนสังคมต่างๆ อย่าหมดศรัทธากับบ้านหลังนี้นะครับ หนูไม่ได้มาโพสต์เพื่อให้ตัวเองดูดี มาโพสต์เพื่อปกป้องตัวเอง และทำความเข้าใจกับ เอฟ ซี ที่ติดตามผลงานที่รักกันบนบ้านสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะฮะ อันนี้เป็นโพสต์จากพระเอกระหน่อยนะคะ อันนี้ก็เป็นคนที่สองค่ะ ที่ได้ลงจากสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ แบบฟ้าผ่าค่ะ ส่วนคนที่สามค่ะพี่น้องค่ะ โอ้โห นั่นก็คือนะคะ พระเอกไดมอนด์ฤทธิไกรค่ะ ไดมอนด์ฤทธิไกรนะคะ ได้โพสต์ผ่าน เฟซบุ๊ก บอกว่า ขอบคุณเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพง ขอบคุณบอสโจซ้อนนุช และทีมผู้บริหารทุกคนที่ได้ให้โอกาสไดมอนด์ได้ร่วมสร้างสรรค์ผลงาน บนเวทีแห่งนี้ จากวันแรกจนถึงปัจจุบัน ไดมอนด์ได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์หลายๆอย่างจากที่นี่ ได้พัฒนาตัวเองหลายๆอย่าง ขอบคุณมิตรภาพดีๆจากทุกคนในวงสาวน้อย ขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับไดมอนด์และ เอฟ ซี แฟนคลับสาวน้อย ที่คอยสนับสนุนเรื่อยมานะครับ บทสรุปของเรื่องนี้ ไดมอนด์ไม่ได้ร่วมเดินทางไปกับวงสาวน้อยต่อนะครับ ซึ่งเป็นดุลพินิจของทีมผู้บริหารได้ตัดสินใจอย่างชัดเจนครับ น้อมรับและเคารพในการตัดสินใจของทีมผู้บริหารครับ สุดท้ายนี้ขอชี้แจง แจ้งอย่างชัดเจนอีกครั้ง ผมในนามไดมอนด์ฤทธิไกรได้ยุติบทบาทหน้าที่บนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ ขอบคุณอีกครั้งครับ ลงชื่อไดมอนด์ฤทธิไกรค่ะนะฮะ และพระเอกไดมอนด์ก็บอกว่าเหตุผลที่ออกไม่ทราบอย่างชัดเจน แล้วทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่ได้ไปต่อทั้งวงหนึ่งและวงสองนะครับ แต่สุดท้ายนี้ก็ยังคงเป็นกำลังใจให้กับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเหมือนเดิมครับ นี่พี่น้องคะเพื่อนได้บอกไว้แบบนี้สำหรับใครที่คิดว่าไดมอนด์ไม่ได้ไปต่อเพราะดื่มแล้วไม่ได้แล้วทำงานไม่ได้ ขอแจ้งให้ชัดตรงนี้เลยว่านะฮะตลอดการทำงานของไดมอนด์ผมไม่เคยดื่มแอลกอฮอล์ผมเต็มที่กับผลงานเสมอครับ ขอบคุณครับ นี่เป็นข้อความจากพระเอกไดมอนด์ค่ะ แล้วก็อีกหนึ่งท่านนะคะ นั่นก็คือนะคะน้องต้นน้ำนะคะน้องต้นน้ำก็คืออีกหนึ่งคนนะคะ ที่ลงฟ้าผ่าเช่นกันค่ะ ได้โพสต์ผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวเจ้าของบอกว่า หลายๆคนที่จับตามองว่าผมจะได้ไปต่อหรือไม่ได้ไปต่อ ใช่ครับ ผมไม่ได้ไปต่อกับสาวน้อยเพชรบ้านแพง ซึ่งจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามผมก็ไม่รู้ เพราะผมก็ไม่ได้รับคำตอบหรือการชี้แจงจากผู้บริหารและบอสโจ เวทีนี้คือเวทีที่แจ้งเกิดผมครับ ผมมั่นใจว่าผมมาด้วยความสามารถของตัวผมเองจริงๆ ร้องเล่นเต้นรำอาจจะเป็นเพราะตัวผมเองที่ยังไม่มีประสิทธิภาพมากพอตามเกณฑ์มาตรฐานของวง ขอบคุณตลอดระยะเวลาหนึ่งฤดูกาลครึ่งที่ทำให้ผมได้เรียนรู้ประสบการณ์กับการเป็นหมอลำวงใหญ่ สุขทุกข์อยู่ที่นี่ทั้งหมด ขอบคุณนะคะบอสโจนะคะสอนนุชย่าสุภาพป่าอำนาจ ที่มอบโอกาสและวิชาชีพให้ผมได้ทำมาหากินตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาทำให้ทุกวันนี้ทำให้มีชีวิตดีขึ้นมากกว่าเดิม จะอย่างไรก็ตามชีวิตและหน้าที่ต้องดำเนินต่อไปข้างหน้า ขอแค่มีผู้ใหญ่เมตตาและให้พื้นที่ทำมาหากินต่อ น้องต้นน้ำนะ ลงวันที่ไว้ด้วยว่าวันที่ สี่ทับเจ็ด ปีหกเจ็ดค่ะ โอ้โห อันนี้น้องต้นน้ำเนาะ แล้วก็อีกหนึ่งท่านค่ะ อีกหนึ่งท่านเลย นั่นก็คือพระเอกเอกอภิวัตรค่ะพี่น้องคะ บอกว่าตลอดระยะเวลาสองปีนี้กับบ้านหลังนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพง ในวันนี้เอกมาลา ขออนุญาตลาพ่อโจแม่นุชแม่สุภาพ เพื่อนร่วมงานทุกๆคนและพี่น้องแฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพง เพื่อที่จะไปหาประสบการณ์และพัฒนาตัวเองในอาชีพหมอลำ ขอบคุณพ่อโจที่ให้โอกาสให้หน้าที่การงาน เพื่อให้เอกได้แสดงศักยภาพของตัวเองบนเวทีแห่งนี้ ตลอดระยะเวลาที่อยู่บ้านหลังนี้ครับ เอกสิไปยู่ไซก็ฝากพ่อแม่พี่น้องซอยเชียร์และตามเป็นกำลังใจให้เอกแน่เด้อขอบคุณทุกกำลังใจที่เคียงข้างเส้นทางฝันของเด็กน้อยคนนี้ครับนะฮะแล้วก็นี่ค่ะเป็นโพสต์จากพระเอกเอกอภิวัตรค่ะอันนี้ก็เป็นห้าศิลปินแล้วนะพี่น้องเนาะแล้วก็คนสุดท้ายก็คือนะคะพระเอกโลโก้สราวุธเพชรบ้านแพงนะคะเพิ่นก็ได้โพสต์สั้นๆพี่น้องคะว่าโลโก้ขออำลาครับแล้วก็มีทั้งด้านแฟนคลับเข้าไปให้กำลังใจอย่างล้นหลามเช่นกันครับพี่น้องค่ะอันนี้ก็คือหกศิลปินนะคะที่ไม่ได้ไปต่อกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงส่วนเหตุผลจะเป็นอย่างไรอะไรอย่างไรนะคะทางด้านผู้บริหารขอไม่ชี้แจงเหตุผลนะคะนะคะแล้วก็อย่างไรก็ตามนะคะทีมงานแอดมินลูกทุ่งหมอลำโซเชียลขอเป็นกำลังใจให้กับหกศิลปินนะคะที่ไม่ได้ไปต่อกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะ เอฟ ซี แฟนคลับนะคะต้องมารอชมรอดูว่านะคะหกศิลปินที่ไม่ได้ไปต่อจะมีผลงานอะไรให้ได้รับชมในฤดูกาลหน้าหรือจะเป็นไปในทิศทางไหนติดตามพวกเขาได้นะคะอ่ะสุดท้ายนี้นะคะยาย่าลูกทุ่งหมอลำโซเชียลขอส่งกำลังใจให้กับศิลปินทุกคนนะคะอ่ะวันนี้สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ